สวัสดีชาว hardcore gamer นะครับ กลับมาอีกครั้งกับโปรเจกต์ Minecraft นะครับ ตอนนี้เรามีคนมา multiplayer ด้วยกัน 3 คนด้วยกันนะครับ เริ่มจาก คุณฮีโร่บายกันเลยนะครับ คุณชื่ออะไรครับ
เอ้า คุณก็อ่านชื่อผมไปแล้วนี่
<laughs> คุณตีนครับผ่านคนที่สองครับนี่คุณเพลเยอร์ฮะคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อไมค์ครับ
คุณไมค์จากเลฟเฟอร์แคกนะครับส่วนนี้คุณเอ้ยฮิตเลอร์นะฮะคุณฮิตเลอร์จากไหนครับ
จากผมนิวคุงจากคาบไลท์ครับ
อ๋อนะครับโชว์ความล็อกด้วยครับโชว์ความล็อก <laughs> เดี๋ยวลงมาโชว์ความล็อกด้วยกันนะมาลงมาโชว์ความล็อกครับอ้าวแล้วไอ้เฮียนี่เป็นอะไรเนี่ยอึ้งติด stun ติด stun ติด
เฮียเป็นไรลงมา
stun
ติดตันนี่อ่ะเอาดูแข็งแข็งเนี่ย
แข็ง แข็ง ไม่ต้องอะไรอะมาโชว์ความล็อกกันแค่นี้แหละปล่อยมันยืน เฮ้ยสปาร์ตันมันสปาร์ตันมัน นี่ไงในน้ำ
สัส
จมน้ำบุ๋ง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 
โลเอ้ย
เอา
อ้าว
เอ้า
กากเอาเฮีย
โอ้จมพอแล้วเดี๋ยวเราคงไม่ต้อง
เล่น
มาแนะนำเราคงต้องไปหานั่นอะ
เอ้า
ไปหา
ต่อยผมทีครับผมเลือดเหลือครึ่งเดียวเอง
เฮ้ยมืดแล้ว
เมินละ
โอ้มืดแล้ว
เอ้ย เอ้ยเมื่อกี้ไมค์หลุดโอเคได้ยินป่ะ
มาต้องแล้วมึงไปหาแร่แล้วมึงก็รีบทำบ้านของมึงให้ค่อยพร้อมเลยครับบ้านต้องมีข้อมีกฎว่าบ้านของใครของมันนะครับให้อยู่รวมกัน
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวก็เดได้ยินป่ะเนี่ย
รวมกันไปเลย
ไม่ได้ต้องสร้างบ้านใครบ้านมันสี่บ้านอะ
รวมกันเราอยู่
เฮ้ยตกลงได้ยินป่ะเนี่ยไม่ได้ยินก็บอก
แยกกันเราตาย ได้ยินไอ้ไก่ไอ้วสันต์
เออ เอ้า
เดี๋ยวเราต้องไปอบสปากันก่อน พอใกล้ตายแล้วครับ
เอาบ้าน
เฮ้ยแม่ก
เลือดเลย
สร้างใกล้ๆกัน
ู อ๋อลืมไปไม่มีทีม
เอา
ที่ขุด
ใครก็ได้ครับต่อยผมทีผมเลือดเหลือหนึ่งเอง
กูเอา
เออนั่นแหละเก็บไว้อย่างนั้นแหละ
เอา
ไอ้บัตรเทพเจ้าดาวเหนือ
ไม่มืดแล้วจอนเอ้ยแร่เยนิว
ต่อยหน่อยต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 ่อยให้หน่อย
ไอ้เยนิวมึงขุดแร่มาเร็วๆ
ใครกูต่อยวะ
เฮ้ยคุณ
นี่ใคร
ผมนี่
มารวม
ต่อย
แหละ
เทพเจ้าดาวเหนือ
กันก่อนมารวมกันก่อนมารวมกันก่อน มารวมกันตรงนี้ก่อนนะครับ
รวมกันเลยให้ซอมบี้ยิงธนูไปตายห่าหมดเลย
รวมกันเราอยู่มึงสู้มึงก็ตายเขาบอกว่าอะไรวะ3 คนหัวหาย2 คนตายทั้งคู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ต้องการไม้เยนิวไม้ไม่กู
หาใครสร้างก่อนครับ
ไม้ไม่กูเร็วเข้า
ไปกูคราฟไม่ได้วะ
ไม่ต้องคาบแล้วสั้นมึงขะไปเพื่อ
เออได้แล้ว
มึงเป็นเฮ้ย
ใครโยนกิ่งไม้กูวะกิ่งไม้ก็กลางเนี่ย
มืด มืด
อ้า fuck ไอ้เฮียนิว
กูสร้างโย่ไอ้ไก่มึงใจเย็นดิวะ เออได้แล้วขวาน
ขวานเอามาทำเฮียอะไร
อ้าวไอ้เหี้ยลืมไม่เอาจอก
ขวานพ่อไปเจาะแร่ร้อย ขวานไว้ตัดต้นไม้ไอ้เฮีย
เอา เอาขวาน <laughs> เอาขวานไว้ตำตัวใครบางคนนั่นแหละครับ
เนี่ยแร่อยู่เนี่ยแร่อยู่เนี่ยโอ้โหเราต้องการไฟนะครับชาบูชาบู ใช่ป่ะ
ไปเลยได้แล้ว
เร็วขุดมาทำไฟเร็วก่อนที่ซอมบี้มันจะมา
โอ้ได้เยอะเว้ย
เร็ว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 
กี่อันวะใช้กี่อันวะ
ใช้อันเดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ยลืมว่ากดกล่องไงนะ E เหรอ
คลิกขวาคลิก
ถามพ่อ
ตอนนี้นะครับมีซอมบี้ในระยะ5
ขวา
เมตร
เราต้อง
ไม่ใช่5 เมตรสิครับ
เฮ้ยแร่แร่แร่ไอ้ออย
25 บล็อก
แล่มาแล่มาแล่มา
แร่แร่ไอ้ออย
Ah yeah bitch
เฮ้ยเอาไปอันหนึ่ง
เอาเงินมาจิกทำไมเนี่ย
กูจะไปแย่ง
<laughs> บ้านจนเหรอ
เอ้าโอ้ยโอ้ อ้าวโอเค
เดี๋ยวผมจะแจกไว้คนละอันนะครับ
สร้างดิ สร้างดิ
กูถือว่าไฟละ
สร้างดิ
ตกลงกดกล่องไงวะลืม
เฮ้ยอ่ะสว่าง
อ๋อ ไป
กลับไปที่บ้านเรา
คุณ
เฮ้ยเอากล่องครับเก็บไปด้วยอุ้ยเอา
เฮ้ยใครต่อยกูวะ
เอ้า
ย้ายกล่องครับกลับไปที่สัญลักษณ์ HCG อันรุ่งเรือง
เฮ้ยเดี๋ยวกูตีเองตีเอง
เรากลับไปที่
มีขวาน
สัญลักษณ์ HCG อันรุ่งเรืองเร็วกลับไปก่อน
เอ้าเอ้า
เดี๋ยวผมวางไฟตามทางไว้นะครับเผื่อจะได้ไม่หลงนะครับ
SCG อ่ะ
ใครเดินมาที่หลังก็เก็บด้วยนะครับ
โอเค
เฮ้ยชิบ ชิบหายแล้วกู
เฮ้ย creeper
เฮ้ยเอาไว้ข้างหลังอ่ะ เอาไปละ
ตูมอ้าวโทษทีอ้าว
โอ้ย
กูไปโอ้โทษทีแบบแม่งต่อยไปกระเด็น
แอะ
ตาย
ไปหาพี่แกเลยแล้วพี่แกก็ตาย
เฮ้ย ใครวะใครตายวะ
โอ้คุณรีบมาเลยครับ สัญลักษณ์
รู้สึกว่า ผมยังเป็นคนโดนลูกหลง
กลับมาที่สัญลักษณ์ HCG อันรุ่งเรืองเฮ้ยข้างหลัง
เฮ้ย เฮ้ยหลังอะ
หาที่กำบังเร็วต้องถอย
นี่นะ
เอามึง
แล้ว บวกมาเลย
ชิบหายมาเต็มเลย
บวกแม่ง ขวาน
โอ้ยมันล่อมาทำไมอีกวันนี้
ไม่เป็นไรเอาไอ้ช่วยกูด้วย
ไปไป ไป
หมูกี่ตัวเนี่ย
โอ้ตายไปคนหนึ่งแล้ว เฮ้ย
เลือดเหลือสอง เอาบักออย เดี๋ยวกูเอาไม้ให้
โอ้ยหมูเต็มเลยหมู หมู
ไอ้ออย
อ่ะ
เอาไม้ไปเอาไม้ไป ส่งไม้ไป ไปเถอะ ส่วนท่านคู่ไป เต็มละเดี๋ยวกดแล้วนะ
อ้าว
ดีมากจับจำนวนแล้วเหรอ
อ้าว
ไอกันไป อย่าอู้งานนะครับ
เก็บไม่ได้
แหลกจัด
<laughs> โยกไหว
ก็คือเขาเนี่ยเขาชื่อแหลกเกอร์นะครับเป็นคนที่แหลกที่สุดในเซิร์ฟของเรา
เขาชื่อแรงที่สุดในเซิร์ฟแล้วครับ
นะครับ
ก็ผมหวังว่าทุกคนยังจำกับผมได้ครับก็ผมนิวคุงครับ
โอเคนะครับตอนนี้ผมเก็บได้แล้ว
จะมาตอกอะไรวะเนี่ยแร่เหรอ
โอ้จม
อย่าตีกูว่ามึงกูเหลือสองไอ้สัสลงไปเลย
หิน หินนี่คืออะไรหินขึ้นลาเหรอ
นั่นไงไอ้เหี้ย
ตีผมทำไม เลือดเหลือครึ่งเลยอะ
ไปหาหมูดิ
หิวเลือดไงหิวเลือด
คุณมีหน้าที่
หิวเลือด
ไปหาวัตถุเสบียงอาหารมาเราต้องแยกหน้าที่กันทำส่วนผมก็มีหน้าที่สั่งกินนอน
อ๋อจังไรมากเลยลูกข้ามมาส้วมเลยไก่
<laughs> มึงจะเถียงกูหัวห้องนะมึงกูมีสิทธิ์กูมีแบรนด์มึงกูจะทำอะไรก็ได้
อ๋ออ๋อหาไลท์ใช้กดหาไลท์อีกแล้วเฮ้ยใครปิดกูวะเนี่ย
<laughs> เจ้าของรายการครับมีสิทธิ์ครับ
โอ้ยมืดมืดมืดโอ้ยต่อยกูอย่าไอ้จะตายแล้วเฮ้ย
ล้างแค้นเหรอ
อ้าว ใครตายวะ
เอาแล้วใครปิดไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ใครตายวะ
แล้วคุณจะเข้าได้ยังไง เอ้าไอ้เหี้ย
เอาไอ้เหี้ยเรื่องหนึ่งไอ้สัตว์
เอาไม่เห็นได้เลย
อย่าเข้ามากันนะครับตอนนี้ผมกำลังหลบแบบชาวล็อกอยู่
กูเชื่ออะไรมึงกูเชื่อให้กูดิ
โอ้ย แตรง
เซกูไปใกล้ๆแล้ว
TP ก็ชื่อมึงเขียนยากไอ้เหี้ย
เขียนเถอะ
กูต้องมานั่งพิมพ์เนี่ย
เออดีมาก
ไก่มาแล้วไอ้สัส
my god
เฮ้ยเราลงไปในอุโมงค์มันสร้างบ้านในอุโมงค์ดีกว่าเพื่อปลอดภัยจากไก่
ไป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 
เฮ้ยยังไม่ทำเครื่องมือเลยทำเครื่องมือก่อน
ปล่อยก่อน เอากล่องคลิปไป กล่องค้าไป
เก็บกล่องค้ามาด้วย เร็วดึงมาดึงมา
เออแป๊บนึง
ผมเข้าไปอ่ะ
ขุดเร็วขุดเร็วเร็วกว่านี้ซอมบี้จะมา คุณลงไปคุณฮีโร่บายครับ
เอาคุณเร็วช่วยคุณเร็วคุณเร็ว
โอ้ย
อุ้ย
ต้องระวังนะครับไม่ได้ตอนนี้ยิ่งแหลกอยู่ก็ยิ่งโอ้โหลำบากเลยนะครับเนี่ย
เออ
คุณลงไปใช่ไหมออย
yes
เออ ผมจะบอกนะครับว่าถ้าเกิด
เฮ้ย ขอไอ้นี่ดิที่ขุดดิ
วางกล่องคราฟตรงนั้นเลยวางเลย
ปล่อยกู
ถ้าคุณลงไปแล้ว creeper ลงไปนี่ชิบหายกันหมดเลยนะครับ
แล้วต้องสร้างที่ปิดด้วยดิ
อันนั้นก็ช่วยไม่ได้นะครับ
เอาปิด ปิด ปิดดิเอาปิดเย่ปิด
ไปเอา
ปิดไว้ก่อนมีแสงไฟนำทางไหมเนี่ย
เอาปิด
เฮ้ย
เอาปิด
มันจะต่อยกันตายเลยเนี่ยมองไม่เห็นเหี้ยเลย
ปิดให้เลย
มันจะต่อยกันตายแล้วใครมาสร้างปิดกูไว้วะเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้ยอย่าปล่อยดิ ไอ้นี่สร้างไม่ใช่กู
เอาคบไฟไปโอเคปลอดภัยแล้วและนี่ไม่ปิดเลยแม่ง creeper ก็ลงมาระเบิดหัวของเรา โอเคเรียบร้อยแล้ว
แค่หนึ่งห่างกันแค่หนึ่งบล็อกมันก็ระเบิดแล้วครับ
อุ้ย
เอา
โอ้โหไม่เป็นไรเดี๋ยวผมอบให้กินเนื้อหมูให้กิน
ไม่ต้องครับผมมีหมูอยู่แล้ว
วัด
อยากกินสดๆอยากกินสดๆอย่าเก็บไว้เอาไหมผมนี่
เทเลพอร์ต
ลูก
เอา
ไอ้อ้อย
เอา เอา
ไอ้อ้อยเนี่ยกดเนี่ยไปตีดิ
อะไร
กดสาย
แป๊บนึงดิต้องทำพื้นที่ก่อน
ก็ทำพื้นที่กูก็ทำอยู่เนี่ยมึงกูไม่มีเครื่องมือไอ้ไก่
อ่ะมึงเอาไปขุดไป
ตอนนี้นะครับข้างบนมีอยู่2-3 ตัวกว่า
นี่เอาไป ชินิวเอาไป
ฮะ
ขุด นั่นน่ะ
นะ
คุณ
เอาเว้ยของดีด้วยนะกากะ
ครับอันนี้ไปครับ คุณฮีโร่ครับคุณแลกเกอร์
ไอสัตว์ไอ้ที่ขุดหินด้วยดิ
เอา
อ้าว
เอา
เก็บเข้าตัวเองไอสัตว์ เอามึงตีกูทำไมเนี่ย
เอาไปคนละอย่างมึงขุดไปนั่นไอ้นั่นก็ขุดหินไป
เอาไม่ได้อีกแล้ว
อะไรอีกเนี่ย กูจะบ้าตายแล้วเดี๋ยวเจอธรรมะอิมแพคในนี้เลยเนี่ย
มันได้แล้วนะไม่เห็นเหรอ
เอ้ยหลบหน่อยดีวะโอ้โหแม่งขุดไปจะขุดไปทีนึงจะโดนนะ
ได้เนี่ย
ตั้งรางวัลพิเศษเลยนะครับไม่ได้เพราะเราไปเปิดโหมด PVP ไว้ฮะ ย่อมาจาก Player vs Player นะครับ
ใช่แล้ว
อ๋อ เหรอวะ PVP ย่อมา Player vs Player เหรอ
Yes
เดี๋ยวคุณดูอะไรนี่นะครับผมทำอะไรให้ดู
ผมจะย่างหมูแล้วครับตอนนี้เอ้ยย่างตับนะครับ
ดูดูดูที่ผมครับดูที่ผม
นะครับ เฮ้ย
เฮ้ย
ยิกเฮีย
บัตรลูฟี่เฮีย ไอ้อ้อยดูที่กูมั่งดูที่กูมั่งอ้อย
ไหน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  กากกาก
ทะเลาะครับ
กากช้าสโลทำใหม่ดิทำใหม่ดิ
สโลว์
โอ้ไม่ทำแล้วเฮ้ยผมกำลังย่างตับอยู่เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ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 โอ้โอ้
ตับพ่อ
เออ
จะรักเธอ
โอเคเปิดไว้นะครับนี่คือข้างบนจะได้ยินเสียงก้องแก้งก้องแก้งเสียงคุณไหมฮะ
เหมือนคนขัดหม้อเลยนะ
ขัดมอเฮียหกกระดูก
ข้างหน้าของคุณนิดหลอยนะครับมีซอมบี้อยู่หนึ่งตัว
ฮิตลอย เฮ้ยอย่าขุดไปมีซอมบี้เฮีย
แต่อยู่ห่างกันไปตั้ง
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก
อยู่ห่างกันไปตั้ง5 บล็อกครับ
อุ้ย
เอ้า
อะไรเนี่ยไม่เป็นไรครับ
ตีผมอีกแล้ว
เฮ้ยอ้อยเจอทองเว้ย
ผมมีของสัมมนาคุณให้ครับนี่ครับอยากกินไหมครับเห็นไหมฮะของสัมมนาคุณครับ อ๋ออร่อย
เอาครับเอา
ไอ้อ้อยเจอทองมานี่ดิ
เอาไปโอ้โหแกล้งเด็กไม่มัน
ไอ้อ้อยมาเจอทอง
ไหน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 
เนี่ย มึงคนที่เฮียนี่ออกเนี่ยเจอเลย อ้าวไอ้สัตว์
เอา
เอา
เอ้า
เชี่ยหยุดเดินไปรับ
เขา
damage ไอ้เหี้ย
ไม่รับ damage เขาทำไม เออ
เนี่ยทองทองทอง
ขุดมาขุดทองมา
เจอสองอันเอง
ขอนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเวลา
เอาพลุมาพวก
นะ
เอ้ย
มันไม่ใช่ทองครับนั่นมันเงินนะ
อ่ะ
เออเก็บมาโยนมาโยนมา
ครับ
อู้เย่ bitch
ยึดแม่งเลน
มันเก็บไปอันหนึ่งอ่ะไอ้ฮันนี่บายอ่ะ
อดีตไอ้นี่หินเฮียอะไรเนี่ย
ไอ้ฮีโร่เบิร์นฮีโร่อะไรวะนะ
เออหลบไปไอ้นี่หลบไอ้นี่หลบระวัง
เอา
โดนนั่น อ้วก
เวอร์ว้าเต็ม วิธีการวางครับต้อง
เอ้าที่จริงพื้นมันต้องเท่านี้ไหมแล้วขุดลงไปทำไมเนี่ย
อ้วกออกมาครับ
เอาแล้วคุณวางกล่องครับ
กูเป็นฮิตเลอร์กูต้องอยู่สูงกว่าพวกมึงเห็นไหม้
โอ เฮ้ยอย่าไปตีเขาเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เอาใครตีไว้ เอา
<laughs> อย่าโอ้ย
ไอ้ควายไป ขุดเกียนนี้อ่ะ แล้วเขาจะกลับมาทางเดิมได้ไหมครับเนี่ยมันไม่มีจุดบอกเลยครับเดี๋ยวผมจะจุดเดี๋ยวผมจะขุดไว้นะครับโอเคผม
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
เฮ้ยเดี๋ยวผม teleport มาให้ไม่เป็นไร
เออ teleport มาเลยปิดแม่งปิด
เอ้า
ไม่เป็นไรครับ ผมมีความสามารถพอ
เดี๋ยวเราขุดเปิดไว้นะครับเพื่อให้คุณลงมา เฮ้ยดิ
ไม่เป็นไรครับผมมีมือ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า
อุ้ย creeper 5 ตัวเลย
เฮ้ยอย่ารอมาทางนี้เฮ้ยผมจะ teleport คุณมาดีแล้วแม่งเอามาเลยฮีโร่ครับ
เอาไอ้อ้อย
พิมพ์ไปแค่ฮีโร่ก็พอครับ เอ้าโอ้ยเชี่ยเอ้าเฮ้ยเอ้าเฮ้ยเชี่ยเอ้าโดนระเบิดไม่ตาย
ไก่วับมา
เอามาสอนมาสอนสอนไอ้อ้อย
เรื่องนี้สอนรู้ว่าอย่าไปลองของกับฮิตเลอร์นะครับไม่งั้นเขาจะโดนจอบเขาฟาด
อุ้ย อุ้ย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 อ้าตกแมปอ้า
เอาหลอนนี่คืออาการคนหลอนชั่วคราว
อะไรของพวกมันอ่ะ โอ้ยดูคอหมุนนี่ ดูแลกเกอร์เนี่ยแลกเกอร์
แลกเกอร์
แลกเกอร์
อ้าวเอ้ยมาที่ไหนวะเนี่ยเอ้า
ก็หลอนก็บอกกำลังหลอนบอกแล้วเขาติดอาการโดน
เรา
creeper มาก โดนตันติด stun
โดนตันเนี่ย
เมื่อกี้นี้ creeper ระเบิดปุ๊บ warp มาแล้วหายไปเลยหายไปทั้ง map
อ่า
หายไปทั้ง map creeper ระเบิดที่หายทั้ง map เลย
เออพอแล้วมั้งกูจะขุดลงมาอีกทำไมพอแล้วไอ้เหี้ย
อ้าวเพราะกูล็อกไง เฮ้ยไอ้เหี้ยใครต่อยวะมึงลองของกูอีกเหรอ
ไอ้ ฮิตเลอร์อย่าบอกแล้วอย่าไปลองของไอ้ฮิตเลอร์
อย่า
เฮ้ย
ผมล็อกครับ
ลองเฮ้ยลองของกูอ่ะ
เอ้า
มันไม่มีของเงี้ย
นี่แกไม่มีของต้องใช้มือต่อยโอ้โหลำบากมากนะ
จะออกไปไงเนี่ย
ฮะ
ไอ้อ้อย ขอหมูหน่อย
หมูอะไรเนี่ยนะ
แล้วหมูอะที่ย่างแล้วอะ อย่าวิช
โอ้
เอ้ยออกมาได้ยังไงเนี่ย
เอาไม่เก็บวะ เออ เออเอามาทำไมฮิตเลอร์ขังแล้วสั่งขังแล้ว
โอ้โหติดเตียงไปมาสักหลายหลายชั้น
เหมือนกูเป็นไอ้นี่เลยตัวคุณ
นัก
นักโทษคุมขังอันนี้อีกช่องนึงเดี๋ยวมันเอาเดี๋ยวโอเคเรียบร้อยแล้ว
นักโทษเว้ย
นักโทษคุมขังนะครับ
นักโทษคุมขังเนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เกิดใครยิงธนูวะเดี๋ยวยิงใจเลย
เฮ้ยกูว่ามันตอนเช้าแล้วว่ะแล้วมันก็โดนไฟไหม้เชียวป่ะ
เออ
ว้า คุณนักโทษตอนนี้ได้เวลาปล่อยตัวคุณมาแล้วครับ
ปล่อยตัวนักโทษ
ปล่อยตัวนักโทษนะครับ
ที่บังอาจมาเหยียบกับฮิตเลอร์
ครับโอเคครับ ออกมาเลยครับ
โอ้ย
แต่ผมจะไปข้างบนนะครับสักครู่นะฮะเอ้ยคุณฮีโร่ลงไปครับ อีเหี้ยหัวติดเลยวะ ไอ้สัสใครต่อยบล็อกหัวไอ้สัส มันตีละ ใครต้องการอะไรบ้างเดี๋ยวผมโยนลงไปครับคุณสามารถสั่งที่ Services ได้เลยนะครับ
เอาบ้านข้างหลังอะ
อ๋อได้ครับเดี๋ยวผมเจอของดีแล้วครับเดี๋ยวผมจะส่งของมาให้อย่าเพิ่งขึ้นมานะครับ อย่าเพิ่งขึ้นมาอยู่นะไปก่อนนะฮะโอเค เปิดหน้าต่างไว้ด้วยครับเปิดหน้าต่างไว้ด้วยเปิดหน้าต่างไว้ผมจะลงมาแล้วแล้วเปิดยัง โอเค
ไปแล้ว
เปิดเฮียอะไรเนี่ย นะครับของดีไปนะครับ
เฮ้ย creeper ไอ้สัตว์
<laughs> เฮ้ยขุดดิกูจะปล่อยมึงลงไปแล้วไอ้เหี้ย
ปิด
ฮิตเลอร์จงลงไป
เฮ้ยปิด
ไอ้สัตว์
เฮ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้อะไรวะแผนไม่สำเร็จได้ไงวะ
ปิด